โอ้ยเอาเริ่มไก่เริ่มต้นเลยกอเอ๋ยกอไก่เลย
ก็ เอ๋ยก็ไก่
อ่ะนอนนอนอุ้ยนอนท่องดีๆเจ็บไหมอ่ะท่องให้แม่ดูเลยคนเก่ง
กอไก่
กอเอ๋ยอ่ะทำดีๆชี้ด้วยชี้ด้วย
ก็เอ๋ยกอไก่ ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ขอไข่อยู่ในละขอขวดของละขอควายเข้านาขอคนคึงค่ะขอละครังข้างฟ้าของูใจกล้า
ใจเย็นๆงองูอยู่ไหนงองูอยู่ไหน
รอชายชาย ของูใจกล้าจอจันใช้ดี
ไหนจอจาน
จอจันใช้ดี
ชี้ดีๆสิลูกเอานิ้วชี้ กำนิ้วแล้วก็นิ้วเอานิ้วชี้แล้วก็นิ้วชี้ออกมาโอเคจอจาน
จอจานใช้ดีชอใช้ชอชี นี่ชอชิงดีตานี่ชอช้าง นี่ชอนช้างนี่หนีนี่สอโซ่ล่ามทีนี่เจ้าเธอคู่กันนี่ยอหญิง นี่อะไรอะ
ชอชื่อคู่กันละตกแล้วลูก ยอ
ยอหญิงโสภาตอชตาสวมพาตอป
ตับตักละลูก
ตอประตัก ตอประตักหุนหัน
ดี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 
ขอฐานเข้ามาละหอย
ทอนางมนโท
ทั้งนางมันโถหน้าขาวทอพูด
เดิน
ย่อง อันนี้อะไรอ่ะ
กำนิ้วแล้วก็ชี้นิ้วเอาอย่างเดียว
นี่
ทอผู้เฒ่าเดินย่องไงคะลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
ทอผู้เฒ่าเดินย่องไงคะ
ทอพยาตัวนี้อันนี้อะไรคะ
นอ
ตอนนี้ไม่โมตอติดตั้งนี้มน ตอเต่าลังดู
คำดีๆลูก
ไปคน ตอทหาร
ทอทหารอยู่แถวสีเขียวแล้วลูกต่อเต่า
ตอเต่า
กำนิ้วกำนิ้วแล้วก็ชี้นิ้วเอา
อ้ำ
นิ้วปล่อยนิ้วชี้ออกมา
นี่ อันนี้
ต่อเต่า
ต่อเต่าหลังตุง ทอถุงแปดคนทอทหารอดทน ทอทงคนนิยม นหนูขวักไขว่ ปอไปดอ
ปอใบไม้ก่อนลูก
ปอไปไม้ทับถงปอปาดากลมผอพึ่งทำรังฟอฝาทนทา พอพานวางตั้งอ่ะ ฟอฟ้าสะอาดจังอ่ะ พอสำเภากลางไปอ่ะ
ร้องอ่ะทำไมอ่ะ เร็วมาม้าแล้วลูก
มาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงไหลลาวรอเบลลงยาสอสลางเยี่ยงงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีสายผ้าทายูราผ้าไปหยองออ่างเมืองนองหอลงหูตาโต
โอ้ เก่งจังเลย หนูชื่ออะไรคะ
ไออาค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ
3 years old.
3 years old แม่ถามเป็นภาษาไทยก็ต้องตอบเป็นภาษาไทยสิคะ หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ3 ขวบค่ะ
3 ขวบค่ะ
หนูชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ไอ
ชื่อจริงค่ะ
ค่ะ
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพนก
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลกิจเกษตร
ชื่อเล่นอะไรคะ
ชี ชีชี
ชื่ออะไรคะ เว้ย ชื่อไออาหนูอยู่โรงเรียนอะไรคะเนี่ย
โรงเรียนอนุบาลอนุนาถค่ะ
โรงเรียนอนุบาลอนงนาถโอ้โห คุณครูอะไรสอนคะ
ครูตูค่ะ
โอ้โห น่าชื่นใจมากเลย วันนี้วันพุธที่ 13 มิถุนาเอาปี555ค่ะ บ๊ายบายแอร์บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกันเหรอ
สวัสดีค่ะ
นี่
โอเคเราถึงตอนนี้แล้ว เห็นไหมเราถึงตอน
โอ้ย โอ้ยแม่กลัวหายอ่ะ